ณแหล่งน้ำ สถานที่นี้ มีตำนานเล่าขานแต่นานมา นับแต่อดีต กาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ ชาวบ้านในละแวกนี้ต่างเล่าขานกันว่า บ่อน้ำใน สถานที่นี้ แม้หน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาว ครั้นเมื่อชาวบ้านในละแวกนี้ตักดื่ม ทั่วทั้ง ละแวกนี้ ก็ไม่เคยแห้งหรือลดลงเป็นอย่างใดเลย ซึ่งทำให้ชาวบ้าน ในละแวกนี้นั้นก็กล่าวขานเล่ากันมาว่า เกิด ปาฏิหาริย์อะไรขึ้น น่าหวาดเสียว อย่างที่ทุกคนคิดกัน จนปัจจุบันนี้ เมื่อเราสอบถามพ่อแก่แม่เฒ่าในหมู่บ้านนี้ เรื่องประวัติความเป็นมา ในบ่อน้ำแห่งนี้ ก็ได้ความว่า เหมือนจะมีทาง ที่อาศัย ของพญา เจ้าแม่คงคา พญานาคราช เห็นว่าอย่างนั้น จึงทำให้ประชาชนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ ต่างก็เคารพนับถือ และศรัทธากันเป็นอย่างมาก สำหรับหนองน้ำแห่งนี้ เมื่อเราสอบถามพ่อแก่แม่เฒ่า ต่อไปว่า พอพบค่ำคืน หนองน้ำสถานที่แห่งนี้ ก็จะไม่ค่อยมีใคร กล้าออกมา ตักน้ำดื่มน้ำใช้ ในเวลากลางคืน เพราะกลัวว่า จะเห็น เห็นสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อหรือปาฏิหาริย์ของ เจ้าที่เจ้าทาง แม่น้ำคงคาพญานาคา ก็เป็นได้จึงไม่มีใครกล้าที่จะออกมา สถานที่แห่งนี้เพียงลำพังหรือแม้แต่กลางค่ำกลางคืน ครับ คลิปนี้ตะเพียบรรดา พามาดูหนองน้ำบ่อน้ำ ที่ ประชาชนชุมชน ชาวบ้านในละแวกนี้ ได้ใช้ตักดื่มกันตั้งแต่ อดีตกาลมาจนถึงปัจจุบัน แต่ว่า บ่อน้ำแห่งนี้ก็ไม่เคยแห้งเลย มีแต่น้ำจะขึ้นเนาขึ้นเนาทุกๆวันทุกๆปี จนถึงทุกวันนี้ ตาเพียบบ้านนาก็เลยนำพาเอา สถานที่แห่งนี้ มาให้ได้ รับชม รับฟังกันนะครับว่า สถานที่ ก็เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง ไม่เคย มีที่ไหนมา มาก่อนในละแวกนี้ จากตะเพียบรรณาได้เคยสอบถามผู้นำชุมชน ในชุมชนแห่งนี้ ได้การว่า เขาได้เคยพาทีมงาน ลงมาสูบนะครับ สูบน้ำ เพื่อจะล้างบ่อแต่ก็ไม่สามารถทำให้บ่อแห่งนี้แห้งได้ กลับมีแต่น้ำจะเพิ่มขึ้น จนไม่สามารถที่จะสูบหรือเอาน้ำออกจากบ่อนี้ได้ จึงยกเลิกในที่สุดนี่นะครับก็คือว่านะครับ เหตุ เป็นเพราะอะไรครับเพื่อนๆจะแรงจูงใจปาฏิหาริย์หรือแรงอาถรรพ์ หรือยังไงก็ไม่ทราบ นิตเพียบรรณา จึงนำมาเล่า สู่กันฟัง นะครับในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับสถานที่ หนองน้ำแห่งนี้พิกัดก็จะอยู่พื้นที่ ในจังหวัดสุรินทร์ นะครับ แม้หน้าฝน หน้าแล้ง หน้าหนาว ก็ไม่เคยแห้งเลยมีแต่กลับจะเพิ่มขึ้น ทุกวันทุกวัน นี่แหละครับตะเพียบรรณาจึงนำ มาให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่า เป็นเพราะอะไร นะครับครับขอบคุณครับที่ติดตาม คลิปนี้กับตะเพียบรรณาจนจบนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ตะเพียบรรณาต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ